ไขข้อสงสัยกันดีกว่านะครับหากโรเจอร์นั้นยังไม่ตายนะครับกลุ่มโจรสลัดของเขานั้นจะยังเป็นกลุ่มนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหรือเปล่าและสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนั้นนะครับกลุ่มโรเจอร์ยังเป็นกลุ่มนะครับที่เข้าใกล้มากที่สุดหรือไม่สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายสำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีซนั้นนะครับถ้าพูดถึงนะครับการที่มียุคสมัยนะครับที่โจรสลัดนั้นเกลื่อนกลาดเรียกได้ว่าเยอะถึงขนาดที่ว่านะครับเดินไปไหนเนี่ยแทบจะเหยียบติดตีนกันมาเลยนะครับคือมันเยอะจริงๆเลยนะครับก็คือมันเป็นเอฟเฟกต์มาแล้วกันนะครับจากเหตุการณ์นะครับที่โรเจอร์พูดแหละครับว่าเนี่ยสมบัติมีจริงนะจนทำให้นะครับก็เลยเกิดยุคสมัยใหม่ขึ้นมานะครับโจรสลัดมากมายนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับคือแบบว่าไม่มีใครอยากจะเป็นทหารเรือและอยากจะไปล่าสมบัติกันนะครับในฐานะโคตรโจรสลัดในเรื่องวันพีซแต่แน่นอนมันก็มักจะมีคำถามหนึ่งขึ้นมานะครับหากโรเจอร์นั้นไม่ตายก่อนวัยอันควรนะครับหรือว่าเขาไม่ได้เป็นโรคป่วยอะไรเลยหากเขายังอยู่นะครับจนถึงระยะเวลานะครับตามคำทำนายแบบนี้โรเจอร์นั้นนะครับยังจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องวันพีซหรือเปล่าและมีโอกาสในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซหรือไม่ซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับส่งผลกระทบต่อโจรสลัดหลายคนในเรื่องวันพีซมากๆเลยแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและเรามาพูดประเด็นที่น่าสนใจประเด็นนี้กันดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอพูดก่อนละกันเผื่อบางคนไม่ทราบนะครับว่าการที่โรเจอร์ตายนั้นนะครับจากการที่ถูกประหารจริงๆแล้วเนี่ยเขานั้นนะครับไม่ได้ถูกจับตัวไปแบบว่าถูกทหารเรือนั้นจับตัวไปแต่เขานั้นมอบตัวเองเนื่องจากว่าเขารู้นะครับเขาเป็นโรคร้ายซึ่งโรคนี้นะครับไม่สามารถรักษาได้นะครับแล้วก็จะต้องตายนะครับภายในหนึ่งปีเท่านั้นก็เลยทำให้เขาก็เลยตัดสินใจในการมอบตัวเพื่อทำการประหารชีวิตและก็อาจจะเป็นแผนด้วยนะที่ทำการพูดนะครับให้ทุกคนนั้นไปหาสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับเพราะว่ามันก็ยังไม่ถึงเวลาอันควรนะครับที่จะเอาในยุคสมัยของเขาให้เด็กรุ่นใหม่ก็คือให้เด็กรุ่นใหม่ในอีกยี่สิบสี่ปีข้างหน้านะครับมาหาสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซเอาแต่ถ้าหากโรเจอร์นั้นไม่ตายนะครับถามว่าโรเจอร์นั้นเนี่ยจะเป็นคนที่คว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซได้หรือเปล่าและโรเจอร์นั้นนะครับยังจะครองความยิ่งใหญ่นะครับอันดับต้นๆในเรื่องวันพีซได้อีกหรือไม่เพราะอย่าลืมนะครับว่ามันก็ยังมีปัจจัยเรื่องอายุของโรเจอร์อยู่นะเพราะหากโรเจอร์นั้นไม่ตายนะครับและเขานั้นนะครับยังแบบว่าดำเนินชีวิตในการเป็นโจรสลัดอยู่เขาจะมีอายุถึงเจ็ดสิบเจ็ดปีด้วยกันซึ่งถือว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องวันพีซนั้นนะครับก็มีการระบุอย่างชัดเจนนะครับต่อให้เก่งแค่ไหนแกร่งแค่ไหนนะครับเมื่ออายุเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยยังไงนะครับฝีมือความสามารถนั้นก็จะถดถอยลงไปนะครับเอาง่ายๆเลยอย่างซิลเวอร์เรรี่ที่ว่าโคตรจะเก่งเลยนะครับฝีมือก็ถดถอยนะครับยังต่อสู้นะครับตึงมือเลยนะครับคนระดับพลเรือเอกอย่างคิซารุนะครับหากย้อนกลับไปซิลเวอร์เรรี่ก่อนหน้านี้เชื่อว่าชนะคิซารุได้สบายหรือสะดือโบแน่นอนนะครับหรือแม้กระทั่งโรเจอร์เองหากยังมีชีวิตอยู่นะครับก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยออดแอดก็ได้นะครับเหมือนกับหนวดขาวนะครับซึ่งไอเนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นที่น่าสนใจ เพราะอย่างหนวดขาวนะครับกับโรเจอร์เนี่ยจริงๆเนี่ยถูกตีค่าว่าฝีมือพอๆกันเลยนะคือทัดเทียมกันเพียงแค่ว่าหนวดขาวนั้นนะครับไม่ได้สนใจในสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซก็เลยไม่ได้มุ่งไปในจุดนั้นนะครับก็เลยไม่ได้รับฉายาว่านะครับเป็นชายเนี่ยที่เป็นราชาโจรสลัดแต่หนวดขาวก็ยังได้รับฉายานะครับว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกซึ่งตรงเนี้ยถามว่าโรเจอร์กับหนวดขาวสองคนนี้แกร่งพอกันนะครับและเมื่อนะครับมาเทียบดูหนวดขาวที่ว่าแกร่งๆพอแก่ไปแล้วนะครับโรคภัยก็มาเยอะนะครับต่างๆมากมายเลยหรือแม้การใช้ฮาคิของเขานั้นก็ยังไม่สามารถใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแต่ก็ยังอยู่ในระดับปีศาจอยู่นะเพราะถึงขนาดที่นะครับพลเรือเอกเนี่ยสามคนนะครับพยายามจะรุมแล้วนะครับแต่ก็รุมกินโตนะครับจัดการหนวดขาวไม่ได้เลยด้วยซ้ำคือโอเคแหละทำให้หนวดขาวบาดเจ็บได้นะครับแต่ถ้าพูดจริงๆมันก็สามรุมหนึ่งอะเนาะมันก็เป็นเรื่องที่วัดยากซึ่งมันก็ค่อนข้างคล้ายนะครับกับโรเจอร์นะครับในเมื่อหนวดขาวสภาพเป็นแบบนั้นนะครับโรเจอร์ก็คงจะแบบนั้นด้วยเช่นกันคือยังอยู่ในระดับสูงที่เก่งอยู่นะครับแต่ว่าก็อาจจะอยู่ในระดับที่ทัดเทียมกับสี่จักรพรรดิในยุคสมัยนี้แล้วแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตัวแปรสำคัญเลยนะครับของกลุ่มโรเจอร์ที่แตกต่างนะครับจากกลุ่มอื่นถึงแม้ว่ากลุ่มโจรสลัดนี้นะครับก็ผู้คนอาจจะแก่ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นซิลเวอร์เรรี่นะครับหรือว่าเกียร์บันแต่ปัจจัยหนึ่งเลยที่สำคัญเลยนะครับก็คือกลุ่มโจรสลัดนี้มีสุดยอดสองเด็กฝึกหัดนะครับคนแรกเลยเนี่ยก็คือก็อดบาร์กี้ของพวกเราคือผมว่าหลายคนอาจจะบอกว่าบาร์กี้กากากไหมจริงๆผมว่ามันก็เก่งระดับหนึ่งแต่คนหนึ่งที่แบบว่าโคตรสุดยอดเลยก็คือผมแดงแชงคูดนั่นเองนะครับคิดดูแล้วกันว่าแชงคูดนั้นนะครับแยกตัวออกจากซิลเวอร์เรรี่หรือว่าโรเจอร์ไปเนี่ยตั้งแต่สมัยยังไม่เข้าวัยรุ่นเต็มตัวเลยด้วยซ้ำยังสามารถพัฒนาตนเองนะครับจนเก่งและแข็งแกร่งมาได้ลำดับต้นๆในเรื่องวันพีซเลยนะครับในตอนนี้หากเขานั้นนะครับยังได้รับการดูแลนะครับจากซิลเวอร์เรรี่หรือโรเจอร์ต่อนะครับจนแบบว่าปัจจุบันนี้เลยอ่ะก็คือแบบอยู่กันมายาวนานเลยยังไงนะครับแชงเนี่ยที่รักในตัวกัปตันอย่างโรเจอร์แล้วก็ซิลเวอร์เรรี่มากก็คงจะไม่แยกออกมาแน่นอนนะครับจะทำให้นะครับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นนะครับมันจะมีความแข็งแกร่งนะครับมากกว่ากลุ่มโจรสลัดอื่นอย่างแน่นอนนะครับคือยังไงเนี่ยในบรรดานะครับสี่จักรพรรดิทั้งหมดนะครับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นเนี่ยมันจะมีความแข็งแกร่งกว่ามีความเก่าเกมความแข็งแกร่งของโรเจอร์แล้วก็ซิลเวอร์เรรี่ในการคุมนะครับเด็กรุ่นใหม่นะครับอย่างแชงนะครับที่ฝีมือระดับจักรพรรดิก็เลยทำให้นะครับถ้าพูดถึงว่าถ้าในบรรดาทั้งหมดแล้วนะครับกลุ่มโจรสลัดไหนเนี่ยที่แบบว่ายังจะเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มันแข็งแกร่งที่สุดนะครับในยุคสมัยนี้เลยก็ยังต้องยกนะครับให้กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์อยู่ดีนะครับด้วยพลังความสามารถและก็ประสบการณ์ต่างๆส่วนประเด็นที่ว่าและสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซเนี่ยจะมีคนมาท้าชิงหรือเปล่าก็น่าจะยังมีคนมาท้าชิงเหมือนเดิมนะครับเพราะยังไงเนี่ยไอเรื่องที่ว่าโรเจอร์ไปเกาะสุดท้ายนั้นน่ะไอเรื่องสมบัติล้ำค่านั้นยังไงก็ต้องแตกอยู่แล้วนะครับว่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นคนนะครับที่คว้ามันมาได้จริงๆนะครับต้องรอถึงเวลานี้ยังไงศัตรูนะครับก็คงจะมีดังเดิมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไคโด นะครับกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมอย่างนี้ครับหลักๆเลยเนาะหรือแม้กระทั่งหนวดดำนะครับก็อาจจะตีตัวออกมาด้วยเช่นกันนะครับคือเหตุการณ์ก็คงเป็นดังเดิมแต่ว่ายุคสมัยใหม่นั้นก็คงจะไม่ขึ้นมาเยอะขนาดนี้เพราะก่อนหน้านี้ที่ยุคสมัยใหม่นั้นขึ้นมาเยอะก็เรื่องด้วยเหตุการณ์นะครับที่ทางด้านของโรเจอร์ไปประกาศตอนที่ว่าเขากำลังจะตายนะครับในการถูกประหารแต่หากเหตุการณ์โรเจอร์นั้นไม่ได้ตายนะครับยังอยู่เหมือนเดิมต่อให้โรเจอร์ประกาศไปนะครับผมว่ามันก็คงจะมีแต่มันดูไม่ได้ impact มากสักเท่าไหร่นะครับก็คือไม่ได้มีโจรสลัดมากจนถึงทุกวันนี้หรือถ้ามีนะครับผมว่ายังมีคนนึงอ่ะที่อาจจะไม่ได้มาเบนเข็มในการเป็นโจรสลัดเต็มตัวก็เป็นไปได้ก็คือทางด้านของลูฟี่นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีแรงบันดาลใจนะครับก่อนหน้านี้เขามีแรงบันดาลใจมาจากแชงค์ใช่ไหมคนที่ช่วยเหลือเขาเขานั้นก็อาจจะเบนเข็มนะครับในการไปเป็นทหารเรือนะครับตามปู่ก็เป็นไปได้นะครับคือสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นได้หมดเลยและแน่นอนนะครับถ้าทำให้นะครับตัวเด่นของเรื่องก็คงจะเป็นลูฟี่นะครับไอเด็กหนุ่มที่เป็นทหารเรืออยากจะกำจัดนะครับโจรสลัดทั้งหมดนะครับก็คงจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยละกันสำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีซนะครับอันนี้ผมยังไม่นับรวมนะครับในกรณีของ เอส อีกด้วยนะครับถ้า เอส นั้นสามารถเกิดมาได้นะเพราะจริงๆแล้วในการเกิดของ เอส นั้นนะครับมันเป็นความตั้งใจของโรเจอร์ในช่วงสุดท้ายชีวิตของเขามากกว่านะครับเพราะว่าเขารู้แหละครับว่าอีก ยี่สิบสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยจะเกิดเขาเรียกว่าเหตุการณ์ใหม่ขึ้นมาก็คือสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนั้นเนี่ยจะถูกเปิดเผยในช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดโรเจอร์นะครับก็เลยแบบว่าไปปั๊มป้ามีลูกกันนะครับด้วยเหตุผลตรงนี้แต่หากโรเจอร์นั้นไม่ได้ตายหรือเสียชีวิตไปอาจจะไม่ได้แบบว่าไปมีลูกนะครับเป็น เอส ก็เป็นไปได้แต่ถึงให้มีนะครับ เอส ที่อยู่ในกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์คิดดูแล้วกันว่ากลุ่มโจรสลัดนี้นะครับมันจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับที่มีเด็กรุ่นใหม่นะครับอย่างแชงอ่ะรุ่นไม่ใหม่หรอกรุ่นกลางแล้วกันแล้ว เอส นะครับเด็กรุ่นใหม่นะครับที่ก้าวขึ้นมาและยังมีนะครับทางด้านของซิลเวอร์เรรี่หรือใครในกลุ่มก็แล้วแต่นะครับที่มีประสบการณ์มากๆเลยนะครับในการเกื้อหนุนนะครับให้กัปตันของเขาอย่างโรเจอร์ในการเป็นราชาโจรสลัดเพราะผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับโรเจอร์นั้นเนี่ยเขานะครับมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนเขามีความฝันนะครับจะเดินทางไปรอบโลกนะครับแล้วก็ไปคว้าสมบัติล้ำค่านะครับยังไงหากยังมีชีวิตอยู่เขานั้นนะครับจะต้องทำความฝันนี้ให้ได้นะครับคิดดูแล้วกันว่าในก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่เขาจะไปเกาะสุดท้ายเรื่องราวของเขานั้นนะครับยังเป็นเรื่องตลกนะครับของคนอยู่เลยก็คือหนวดขาวยังตลกเลยนะครับกับความคิดของโรเจอร์คิดว่าโรเจอร์นั้นน่ะความฝันเหมือนเด็กจังเลยนะครับซึ่งแน่นอนไอ้ความฝันตรงเนี้ยมันยังไม่เฉลยอย่างชัดเจนว่าสรุปแล้วความฝันของโรเจอร์คืออะไรแต่เขาจะทำให้สำเร็จให้ได้เขาจะต้องไปนะครับเกาะสุดท้ายตรงนั้นให้ได้เสียทีนะครับซึ่งไอ้เนี่ยก็เลยเป็นจุดที่สำคัญมากๆก็เลยเป็นข้อสรุปทั้งหมดละกันนะครับที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าหากโรเจอร์นั้นไม่ตายโรเจอร์ยังเป็นกลุ่มโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหรือไม่ผมกล้ารับประกันเลยเลยครับว่ายังคงเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกด้วยความที่ว่านะครับก็มีทั้ง เอส มีทั้งแชงค์นะครับมาเกื้อหนุนกันอีกส่วนประเด็นอีกหนึ่งประเด็นเลยก็คือนะครับโรเจอร์นะจะสามารถคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซได้หรือเปล่าอันเนี้ยไม่กล้าฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คือมีโอกาสมากที่สุดแล้วเนื่องจากว่านะครับเคยไปเกาะสุดท้ายรู้คำทำนายเลยครับแล้วก็รู้หนทางมากที่สุดมันจึงมีโอกาสมากที่สุดละกันที่โรเจอร์นั้นจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซก็ต้องไปวัดกันอีกหนึ่งทีและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่ากลุ่มโรเจอร์นั้นจะยิ่งใหญ่เหมือนที่ผมพูดหรือเปล่านะครับและคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซได้หรือไม่ลองคอมเมนต์มา และเหมือนเดิมเนาะก็คอมเมนต์มาเนี่ยคือบางความคิดเห็นเนี่ยหลายคนจะมองว่ามันจะเป็นไปได้เหรอเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยอย่างประเด็นเนี่ยผมว่ามันประเด็นที่น่าสนใจมันเป็นประเด็นที่น่าพูดคุยนะครับผมก็จับมานะครับจากที่หลายคนมักจะถามเนี่ยแล้วก็มาทำเป็นคลิปนะครับให้ทุกคนรับชมกันนะครับก็คอมเมนต์มาเยอะๆเรื่อยๆแบบนี้ได้เลยนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆทุกคนได้รับชมและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนกดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ